สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะบุมก็จะมาจัดอันดับฟอนต์ทั้งหมด 5 อันดับนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจและก็เป็นฟอนต์ที่น่ารักน่ารักที่ใช้ในการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ 5 ฟอนต์ค่ะที่จัดอันดับว่าน่าสนใจมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องบูมนะคะ วันนี้นะคะบูมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่า 5 ฟอนต์นะคะที่เราใช้ในการทำงานนะคะ มีอะไรบ้าง แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมาสาธิตให้ดูว่าต้องเปิดยังไงใช้งานยังไง แล้ว 5 ฟอนต์นั้นนะคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกให้ทุกคนเข้ามาที่คำว่าฟอนต์ก่อน เข้ามาที่คำว่าฟอนต์ปุ๊บ จากนั้นคลิกตรงข้างๆนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าน่ารักลงไป คือส่วนใหญ่บูมก็จะใช้ฟอนต์เนี่ยในการทำ YouTube ทำวิดีโอ ทำปกคลิป หรือว่าทำเขียนสรุป หรือว่าเขียนอะไรใน Goodnotes หรือว่าเขียนสรุปต่างๆเนี่ย ก็จะใช้ฟอนต์เหล่านี้เนี่ยในการทำค่ะ มาดูกันว่าฟอนต์แรกที่ใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีอันดับแรกค่ะ นี่เลย FC Palette ค่ะ FC Palette เนี่ยเป็นฟอนต์ที่ใช้บ่อยมาก ใช้ในการทำปกคลิปต่างๆ ก็จะมีแบบความที่มันจะค่อนข้างเรียวนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีแบบรอยยิกรอยยักน่ารักน่ารักนิดนึง ก็เลื่อนลงไปนะคะ ข้างล่างก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ เป็นการดาวน์โหลดฟรีนะคะ ก็คลิกลงไปได้เลย จากนั้นทุกคนก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะไปเก็บอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดอะค่ะ ของตัว iPad นะคะ ก็จะเก็บไว้ในนั้น แล้วก็ทำการเปิดออกมา การดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย บูมก็จะทำคลิปออกมาอีกทีหนึ่งว่าเป็นวิธีการดาวน์โหลด ต่อไปนะคะ ฟอนต์ที่ 2 ค่ะที่ใช้บ่อยๆก็คือ กลับมาที่หน้าเดิม Candy ค่ะ Candy ก็จะเป็นฟอนต์ที่แบบอวบๆกลมๆอ้วนๆน่ารักน่ารักเนาะ ฟอนต์นี้เนี่ยก็จะน่ารักนิดนึง เหมาะสำหรับแบบสายหวานๆ นี่ก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนกันนะคะ ดาวน์โหลดได้เหมือนกัน ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวจะไปสาธิตให้อีกที ฟอนต์ที่ 3 นะคะ ที่ใช้บ่อยๆก็คือ FC Muffin ค่ะ ก็เข้าไปได้เลย นี่ ออกแนวน่ารัก แล้วก็ไม่อ้วนไม่กลมเหมือน Candy นะคะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบน่ารักแบบหุ่นเพียวๆนิดนึง ทำเป็นซับไตเติลหรือว่าเอาไว้เขียนสรุปนี้นะคะ ก็จะอ่านง่าย ก็คลิกดาวน์โหลดได้ปกติเลยค่ะ คราวนี้ก็กลับไปที่หน้าเดิมค่ะ ฟอนต์ที่ 4 นะคะ ก็คือฟอนต์หมาจ๋าค่ะ หมาจ๋านี่ก็จะใช้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าน่ารัก น่ารักมากๆ จะเป็นแบบเส้นแบบเล็กๆ อันนี้ก็ใช้บ่อยแล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยเหมือนกัน แอดสีแล้วนะคะ ก็เป็นฟอนต์อีกฟอนต์หนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักนะคะ ก็ถ้าใครแบบชอบในฟอนต์ตรงนี้เนี่ย ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ฟอนต์สุดท้ายที่ใช้บ่อยๆ อีกฟอนต์หนึ่งก็คือฟอนต์ FC Daily ค่ะ นี่ ฟอนต์ FC Daily เนี่ยค่อนข้าง ฟอนต์นี้ก็คือฟอนต์ FC Daily ค่ะ FC Daily เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักคล้ายๆกับ Palette แต่ว่า Palette อ่ะจะค่อนข้างแบบมีหลากหลายสีมากกว่า แต่ว่าตัว Daisy เนี่ยจะไม่สีไม่เยอะเท่า Palette Palette มันจะมีแบบ color ด้วยใช่ไหมคะ แต่นี้ไม่มี แต่ว่าใช้บ่อยเหมือนกัน ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย แล้วฟอนต์ทุกชนิดเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับ iPad iPhone iOS ต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ฟอนต์ทุกชนิดนะคะที่ใช้เนี่ยก็คือสามารถเอามาใช้ทำงานได้ทั่วไปนะคะ โดยที่เขาไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ถ้ามีการใช้ในการเชิงพาณิชย์ต่างๆมากมายเนี่ย ค่าลิขสิทธิ์หรือว่าค่าอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ไปดูกันนะคะ โดยปกติหลักๆแล้วอะเราจะต้องทำงานต่างๆใช่ปะเราก็จะต้องมีฟอนต์ที่แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ฟอนต์อะไรที่แบบต้องมาใช้ในการแบบทำงานนะคะ เราก็จะชอบใช้ 5 ตัวนี้หลักๆเลยที่นิยมใช้มาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ วันนี้บูมก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ